ระบบแทร็กสามารถปรับความสูงได้ตั้งแต่ สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ถึง สี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ลุยได้ทุกงานไม่ว่าจะนาแห้งหรือนาหล่ม ระบบล้อโน้มใช้ล้อโน้มแบบขับเคลื่อนด้วยสายพานเพื่อให้สามารถบรรทุกต้นข้าวและเก็บเกี่ยวต้นข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ แถมมีใบมีด ตัดของหัวเกี่ยวที่สามารถมองเห็นได้ง่ายจากที่นั่งผู้ใช้งานเพื่อให้สามารถตรวจสอบใบมีดในระหว่างปฏิบัติงานได้ การควบคุมความสูงสามารถปรับเอียงรถเกี่ยวนวดข้าวไปทางซ้ายขวาได้ ระยะห่างของหัวเกี่ยวและตู้นวดจากพื้นดินจะได้รับการควบคุมให้อยู่ในระดับคงที่ ท่อลำเลียงเกลียวส่งความเร็วสูงสามารถระบายเมล็ดด้วยความเร็วสูงที่อัตรา หนึ่งร้อยสิบ วินาทีด้วยการลดระยะการระบายเมล็ดลง การควบคุมแบบมารุแฮนเดิลช่วยในการใช้งานรถเกี่ยวนวดข้าวสะดวกง่ายยิ่งขึ้น ระบบจะควบคุมตีนตะขาบทั้งสองด้านด้วยการบังคับที่คันควบคุมซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ยันม่าคิดค้นขึ้นให้ผู้ใช้งานสามารถบังคับเลี้ยวได้อย่างแม่นยำ ถังบรรจุเมล็ดขนาดใหญ่ติดตั้งถังบรรจุเมล็ดขนาดใหญ่ความจุ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ลิตร เครื่องยนต์ สี่ ที เอ็น วี เก้าแปด ที เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของยันม่าให้กำลังที่แข็งแกร่ง จึงสามารถทำงานได้ต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง โดยไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ระบบ เอส เอ อาร์ สามารถเช็คการทำงานของรถย้อนหลังได้ สามารถเช็คการทำงานว่าเราทำงานไปแล้วกี่ไร่ได้